อย่าเพิ่งเขียนข่าวมั่วสิคะรองเมธลูกชายฉันเป็นคนดีไม่เคยมีประวัติเสียหาย
แม่เคยรู้เรื่องการดีลกันของรองเมธกับเจ้าสัวอัคราบ้างไหมครับ
เอ๊ะก็ฉันบอกแล้วว่าลูกชายฉันไม่ได้ทำคุณมาจากช่องไหนเนี่ย
แต่ข้อมูลที่เราได้รับมามีข้อมูลมาครบถ้วนเลยนะคะ
ฮะ
มันมีข่าว
ได้รับมาจากไหนคะข้อมูลของคุณแหล่งข้อมูลของคุณ
ใจเย็นๆนะครับคุณแม่ครับใจเย็นนะครับทุกคนครับมีอะไรถามผมดีกว่านะครับ
แม่
อะไรอ่ะเฮ้ย
ลองแม่
บอกพวกนักข่าวสิ
แม่มาที่นี่ทำไมเนี่ย
มันไม่ใช่ความจริงคลิปนั่นนะตัดต่อ
แม่จะมาพูดทำไมกลับไปก่อน
มีเรื่องฉาวแบบนี้อนาคตผู้ว่ามาถึงทางตันแล้วใช่ไหมคะ
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจกันนะครับ
เป็นแบบนี้รองเมธจะถูกฟ้องทางวินัยจนถึงขั้นถูกไล่ออกจากราชการไหมครับ
อ๋อคุณพูดแบบนี้
แม่ใจเย็นๆก่อนแม่แม่ฟังผมหน่อย
ทุกคนครับทุกคนครับ ทุกคนเราต้องรอการสอบสวนอย่างเป็นทางการก่อนนะครับเพื่อความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วความยุติธรรมของชาวบ้านอยู่ที่ไหนคะท่าน
ใช่ครับชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับว่าไงครับ
ท่านผู้ว่าคะเมื่อสักครู่นี้มีเรื่องด่วนจากกระทรวงให้รองเมธถูกพักราชการจนกว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้นเรื่องนี้ท่านทราบไหมคะ
อะไรนะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ใครสั่ง ทำแบบนี้ได้ยังไงลูกชายฉันทำดีมาตลอดชีวิตทำแบบนี้ได้ยังไงใครสั่งฮะคุณเอาอะไรมาพูด
แม่พอได้แล้วแม่
แม่ ว่าช่วยตอบไหมครับยังไงครับ ท่านไล่ออกหรือเปล่าครับ ยังไง
แกจะลากฉันไปทำไมล่ะฮะก็ต้องพูดกับมันให้รู้เรื่องสิฮะ แกต้องทำอะไรสักอย่างนะเมธไม่อย่างนั้นแกหมดอนาคตแน่
ผมรู้นะแม่แล้วแม่จะมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ก็แม่ไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลยนี่แล้วนักข่าวพวกนั้นน่ะก็ใส่ข่าวกันใหญ่เลย แกนั่นแหละไปมีเรื่องอะไรกับใครมาหรือเปล่าฮะ เจ้าสัวศัตรูเยอะแถมลูกชายกำลังลงเลือกตั้งอาจจะกำลังโดนโจมตีก็ได้ แกก็เลยโดนลูกหลงไปด้วย หรือว่าแกนั่นแหละ ฮะไปขัดแข้งขัดขาใครเขา
แม่ผมขอร้องกลับไปก่อนได้ไหม ผมยังคิดอะไรไม่ออกตอนนี้ทั้งนั้นน่ะ
ก็นี่ไงเล่าฉันถึงได้มาช่วยแกคิดเนี่ย ถ้าแกถูกพักราชการ ฉันจะได้วิ่งเต้นหาทางช่วยเหลือ
หยุดเถอะแม่ นะผมขอร้องอ่ะ
แกต้องทำอะไรสักอย่างสิ
ที่ผมบอกให้หยุดไงแม่หยุด
แหละ
ท่านคะท่านคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ รองผู้ว่าคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ รองคะ คดีเป็นยังไงรองคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ช่วยตอบเราหน่อยนะคะ
ท่านรองคะ
ท่านคะช่วยตอบพวกเราหน่อยค่ะท่านคะ
ท่านรองคะ
ท่านคะท่านคะท่านคะท่าน
ตอนนี้นะคะคาดว่ารองผู้ว่าปรเมศได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวหรือว่าให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมเรื่องนี้กระทบหลายภาคส่วนค่ะล่าสุดรองผู้ว่าปรเมศได้ถูกพักราชการไปเป็นที่เรียบร้อยต้องรอดูว่าสถานะทางการเมืองของคุณอรรถพลจะเป็นอย่างไรตอนนี้ธุรกิจทั้งหมดของวสันต์วานิชไม่ว่าจะเป็นโรงแรมวสันต์วานิชร้านอาหารหรือว่าธุรกิจของเจ้าสัวก็ได้ถูกแบนไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เมธ คลิปมันหลุดไปได้ยังไงอะไหนคุณบอกว่าลบไปหมดแล้วไง
ผมก็ลบไปแล้วจริงๆคุณก็เห็นนะ
อีสสกรการเป็นคนปล่อยคลิปแน่ครับพ่อ นี่หัวหน้าพรรคก็เรียกประชุมด่วนอีกอะพังผมพังหมดแล้วเนี่ย
พ่อครับโครงการใหม่ของเรากำลังจะถูกระงับครับ ตอนนี้เนี่ยสายของผมบอกว่าเขากำลังไล่ตรวจสอบโครงการที่ผ่านมาของเราทั้งหมดด้วย
อะไรวะ ที่ผ่านมากูจ่ายให้มันตั้งเท่าไหร่ แล้วจะมาตรวจสอบอะไรกูอีก
เขาบอกว่านายสั่งมาครับอยู่เฉยไม่ได้ยังไงก็ต้องตรวจสอบตามน้ำไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ข่าวมันกำลังร้อนถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็จะโดนเพ่งเล็งได้ครับ
ถ้าเป็นนางสสนั่นจริง ไปสืบมาว่ามันได้คลิปมาได้ยังไง